อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ ลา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  สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมวันนี้มาในทีมดิจิมอนอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้พี่ไบค์จะมารีวิวของเล่นสุดหายากจากเรื่องดิจิมอนนั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งก็คือนะครับตัว Digimon Adventure DigiColle นะครับซึ่งจะมีมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันก็คือจะเป็น Data 1 Data 2 แล้วก็ Data 3 นะครับซึ่งใน Collection เนี้ยเขาเพิ่งทำออกมาแค่3 Collection นะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้หายากจริงๆนะครับซึ่งในกล่องแต่ละ Collection นะครับก็จะมีแบบสะสมนะครับทั้งหมด 8 แบบด้วยกันนะครับรวมแล้วเนี่ยกว่า 24 แบบนะครับและตัวละครต่างๆนะครับก็จะทำมาจาก Digimon ภาคแรก Digimon Zero Two แล้วก็ Digimon Tamer นั่นเองครับเรามาเริ่มกันที่ Digimon Adventure DigiColle Data 1 นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวละครต่างๆนะครับจากภาค 1 นั่นเองมาแกะกันเลยนะครับฟืบตัวกล่องสวยมากเลยนะน้องๆ เปิดออกมานะครับเขาก็จะเป็นเหมือนกล่องสุ่มนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อที่ญี่ปุ่นแบบไม่ได้ pre-order มาเป็นเต็มบล็อกแบบนี้เนี่ยเวลาไปหยิบเขาก็จะขายเป็นกล่องๆแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะต้องทำการลุ้นเองนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนแต่นี้คือด้วยความที่ pre มาทั้งคอลเลกชันก็ในกล่องนี้น่าจะครบทั้ง8แบบแต่จะครบจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งตัว Data 1นะครับกล่องเขาจะออกเป็นโทนสีฟ้านะคะเดี๋ยวพี่ไบค์จะค่อยๆแกะนะครับเพราะว่าอันนี้เราจะต้องทำการเก็บกล่องไว้นะกล่องแรกพี่ไบค์จะได้ตัวอะไรเป็นตัวแรกมาดูกัน1 2 3ทาดา ว้าวได้โกมามอนเขาซีลแยกมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับน้องๆระหว่างหัวตัวแล้วก็ stand ตั้งนะครับ
ยิงต้องมีผ้ารองไหม
เขาแข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งถ้าตัวขาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ล้างมือก่อนก็ดีนะฮะอันนี้พี่ไบค์ล้างมือเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมช่องเรานี้เวลาก่อนรีวิวของเล่นต้องมีการล้างมือก่อน <laughs> มีความจริงจังในการเล่นของเล่นเวอร์วิธีการประกอบนะครับง่ายๆเลยนะครับเราก็เอาหัวใส่เข้าไปเลยเป็นข้อแบบเป็นจอยนะครับเป็นกลมๆแบบนี้นั่นหมายความว่าตัวหัวของโกมามอนเนี่ยเราสามารถขยับได้ นะครับแล้วก็ตรงฐานตั้งนะครับเขาก็จะเขียนด้วยว่าเป็น DigiColle Data 1นะครับตัวโกมามอนวางไว้บนฐานแบบนี้นะครับน่ารักมาก
ไม่ได้มีล็อกอะไรใช่ไหมที่ฐาน
ไม่ได้มีล็อกอะไรวางไว้บนฐานเฉยๆตัวที่2นะครับว้าวได้เป็นทาเนมอนกับยูเรมอนหรือเปล่าชื่อถูกไหมมาดูกัน <laughs> ถูกเป็นยูเรมอนนะครับกับทาเนมอนนะครับซึ่งจะเป็นร่างแรกของพรามอนนั่นเองนะครับน่ารักมากคือรายละเอียดดีมากนะการไล่สีต่างๆของตัว figure เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างเป๊ะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วางปุ๊บพอดีเลยยืนได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับกล่องที่3น่ารักมากเพอร์เตอร์มอนนะครับดิจิมอนอีกหนึ่งตัวโปรดของพี่ไบค์เลยจริงๆอ่ะก็โปรดไปหมดเลย โปรดทุกตัว อันนี้พาตามอนนะครับพาตามอนไล่สีมาด้วยเหมือนกันนะครับรายละเอียดงานดีมากขนาดตรงการ paint ตานะครับก็เป๊ะเหมือนกัน กล่องที่4นะครับอู้พระเอกของเรามาเรียบร้อยแล้วอุ้ยมีแบบว่าฐานตั้งหลายแบบด้วยนะครับ
ไม้กลอง
เป็นไม้กลองนะครับก็คือเขาจะต้องทำการเสียบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตัวจอยนี่นะครับทิ่มเข้าไปตรงอุ๊ย <laughs> ตรงหว่างขาของอากุมอน เวลาใส่ stand ที่เป็นแบบนี้ให้เอาตัวจอยมาใส่ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะหักได้นะครับน่าเห็นไหมใส่แบบนี้แล้วเราก็ค่อยเอาไปใส่กับตัวฐานตั้งนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วอากุมอนนะครับ สวยมากเลยอะกล่องที่5นะครับกล่องที่5เป็นพราวมอนนะครับเป็นพราวมอน เราเจอตัว stand ตั้งแบบเป็นจอยแบบนี้อีกแล้วแบบเป็นไม้กลองนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับที่หว่างขาของพราวมอนก่อนนะครับจิ้มเข้าไปเลยฟึบแล้วก็ใส่จอยหัวนะครับอันนี้เหมือนเป็นซีนแบบว่าวิ่งแบบวิ่งมิมี่มิมี่ฉากจบเลยอะแบบว่าตอนวิ่งตามรถไฟใช่รถไฟไหมไม่ใช่รถรางสินะครับวิ่งตามรถรางนะครับนี่ไงโอ้ยน่ารักแล้วคือแบบว่ารายละเอียดต่างๆตรงดอกไม้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งตรงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรพี่โกใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเหรอ อันนี้ใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยว
ไม่รู้
<laughs> มีใครรู้บ้างว่าลายแบบนี้คือใบ
จะ ต้องแบบว่าละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่คือต้องรายละเอียดขนาดนี้เลยนะคะเพราะว่ารายละเอียดเขาทำมาดีจริงๆจริงๆแบบนี้เขาจะทำมาเหมือนกับตัว figure อะไรนะ GEM ใช่ไหม GEM นะครับซึ่งราคาแพงมากมาต่อตัวที่6นะครับตัวที่6ที่ใบเนี่ยได้พิชมอนกับพุกามอนนะครับเป็นร่างแรกและร่างเด็กของโกมามอนนะครับจอยตัวเนี้ยมันมีความสั้นที่ไบว่ามันน่าจะหักง่ายนะครับเราต้องใส่เข้าไปที่ตัวก่อนนะครับเหมือนที่เบฟบอกจืบที่เขาใช้คำว่า Data 1 Data 2 เพราะว่าตัว stand น่ะมันมีความเป็นแบบเหลี่ยมๆเหมือนเป็นไฟล์ข้อมูลเหมือนเป็น Data นะครับแล้วเวลาเอามาเรียงกันอย่างเงี้ยสวยมากอ่ะกล่องที่7ตัวนี้จะเป็นตัวร่างแรกแล้วก็ร่างเด็กนะครับของพาตามอนนะครับมีใครรู้ชื่อบ้างคอมเมนต์หน่อยเร็วพี่แม็กรู้ไหมพี่แม็กไม่รู้
โปเกมอน
<laughs> เกือบถูกเกือบถูกพี่แม็กบอกโทเกมอนโทเกมอนนั่นคือร่างพัฒนาร่างสมบูรณ์ของพาวมอนคือโทเกมอนอันนี้คือโทโกมอน
เห็นไหม
เกือบถูกเกือบถูกเป็นโปโยมอนกับโทโกมอนนะครับเอาวางไว้คู่กันแบบนี้นะครับน่ารักและกล่องสุดท้ายของ Data 1นะคะเป็นอะไรเอ่ยร่างแรกนะครับร่างแรกของอากุมอนชื่ออะไรพี่แม็ก
โคโลมอน
ถูกต้อง เป็นโคโลมอนกับโบตามอนนะครับโบตามอนเนี่ยจะเป็นตัวสีดำๆแบบนี้นะครับส่วนตัวโคโรมอนนะก็คือจะเป็นตัวสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับครบเรียบร้อยแล้วนะครับกับ 8 แบบแรกของ Data 1 เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Data 2 กันเลย มาต่อกันที่ Data 2 นะครับซึ่ง Data 2 เนี่ยตัวกล่องเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ตัวสะสมจะยังอยู่ในภาคแรกแต่ว่าอยู่อีก part หนึ่งนะครับมาแกะเลย ซึ่งกล่องจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับมาลุ้นกันต่อเลย ตัวแรกนั้นเป็นตัวอะไร ตัวนี้ happy มาก อันนี้นะครับเขาจะมีฐานตั้งนะครับเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ
ลายเดียวกับตาต้าหนึ่งไหม
ใช่ลายเดียวกันเลยนะครับแล้วก็จะเขียนชื่อตัวดิจิมอนมานะครับก็จะมีตัวพูนิมอนกับตัวซูโนมอนนะครับซึ่งจะเป็นนะครับตัวร่างแรกนะครับของกาบูมอนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครโปรดของพี่ไบร์ทตัวละครโปรดอีกแล้วหุยนี่เขาทำมาคู่กันไงคือเขาทำมาคู่กันไงก็คือตัวเด็กที่ถูกเลือกเขาเป็นแฟนกันแต่จริงๆพี่ไบร์ทไม่ได้เชียร์คู่นี้นะพี่ไบร์ทเชียร์อีกคู่หนึ่ง
เปล่าเขาเป็นแค่โลกคู่ขนานเฉยๆ
เอาหรอคือจริงๆแล้วไทจิจริงๆแล้วไทจิกับยามาโตะก็คือได้กัน
อืม โลกจริงยังไม่ใช่นี้ ใช่
<laughs> มโนสุดตัวจอยแบบนี้นะครับค่อยๆใส่นะครับฟึบถ้ากับว่าหัวปีโยมอนนะก็มีความขยับได้นะครับอันนี้คือปีโยมอนชึบ <gasps> ได้แล้วเห็นไหมคือเราเกิดมาคู่กันอ่ะอันนี้เป็น stand แบบมีเสามาอีกแล้วนะครับใส่เข้าไปเลยจุ๊บ
ตรงกลางของเขามันใสๆไหมหรือเป็นสกินเฉยๆ
อะไรนะ
ที่ท้องอ่ะ
ที่ท้องเป็นสกรีนอย่างนี้
อืม
น่าเกลียดจังเลยอ่ะ <laughs> ใส่เลยนะน้องๆอุ้ยมันมีความหลุดง่ายอ่ะเดี๋ยวต้องกดลงไปให้ลึกๆนะครับอ๋อ พี่ไบรู้แล้วคือเมื่อกี้พี่ไบอ่ะดันไปข้างหลังมากเกินไปนะครับก็คือต้องให้เขาลอยตัวอยู่เพราะว่าเขาเหมือนจะกระโดดอยู่แบบนี้ถ้าเกิดว่าวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับคือไม่หลุดนี่นะครับแล้วก็อุ้ยอันนี้เขาแอบงอเล็กๆนะครับมาต่อกันที่กล่องที่4นะครับอุ้ยอันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
คือใครอ่ะคาบูเทเลมอนเหรอ
อุ้ย ใช่ตัวที่จะกลายเป็นคาบูเทริมอนนั่นแหละชื่ออะไรพี่โกพิมพ์บอกซิพี่โกเร็วพี่โกพิมพ์บอกเร็วๆพี่โกพิมพ์บอกมาเร็วๆให้น้องๆพิมพ์บอกให้น้องๆพิมพ์บอกพี่โก
ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ เนี่ยพี่แม็กยกมือแล้วเนี่ยพี่แม็กยกมืออยู่หลังไมค์เนี่ย
พี่แม็กตอบ
เทนโตมอนป่ะ
ถูกต้องคือจะบอกว่าเทนโตมอนสวยมากรายละเอียดสวยตรงไหนรู้ไหมพี่ใบไม่เคยเห็น figure เทนโตมอนรุ่นไหนเลยที่มีปีกใสๆอยู่ด้านล่างนึกออกไหมคือในการ์ตูนอ่ะเราจะเห็นว่าเวลาเขาแบบว่ากระพือปีกสีแดงขึ้นมามันจะมีปีกที่แบบเหมือนเป็นแวบๆๆอยู่นะครับข้างหลังแบบนี้ซึ่งก็คือปีกใสๆอันนี้นี่เองนะครับเป็นปีกเขาเรียกปีกในใช่ไหมพี่โก
ครับ
นะครับเป็นปีกในสวยมากนี่คือเหมือนบินอยู่นะครับ เหมือนเขากำลังบินอยู่แบบนี้นะครับมาต่อกันกล่องที่5อันนี้คือตอนนี้คือจับคู่กันมาเป็นคู่ๆแล้วนะจับคู่กันมาเป็นคู่ๆนะครับตัวนี้นะครับก็คือบัฟมอนนะครับกับโมจิมอนก็คือเป็นร่างแรกของตัวเทนโตมอนนะครับตัวนี้นี่เองนะครับน่ารักอ่ะดูดิ มีจุกนมด้วยแล้วก็เป็นใสๆคือร่างแรกเนี่ยจะเป็นใสๆทุกตัวเลย
พี่โกดรู้สึกยังไงรู้ไหม
อะไร
รู้สึกว่าเขาขี้เกียจวาดอ่ะ
ไม่ไงเขาเป็นโมจิไงก็เลยเป็นโมจิมอนนะครับกล่องที่ 6 ตัวโปรดอีกแล้วพรอตโตมอนกับพี่ไปไม่รู้ว่าร่างแรกตัวเนี้ยที่เรียกเนโรมอนปะใช่เนโรมอนกับพรอตโตมอนนะครับจริงๆอ่ะคือพรอตมอนแต่ว่าพี่ไบร์ทชอบออกสำเนียงแบบญี่ปุ่นไงเป็นพรอตโตมอน <laughs> ต่อมากล่องที่ 7 นะครับ มาแล้วนะครับร่างเด็กของตัวปีโอมอนนะครับซึ่งก็คือตัวเนียวกิมอนนะครับกับเปียวโกมอนนะครับตัวนี้น่ารักคือจริงๆแล้วอ่ะตอนที่พี่ไบร์ทดูอ่ะพี่ไบร์ทรู้สึกว่าจริงๆตัวเนี้ยควรกลายเป็นพาวมอนไหมพี่โกเพราะว่าตรงดอกไม้เนี้ยดอกไม้พาวมอนเลยอ่ะเนี่ยแต่ว่าพอโตขึ้นมาเป็นกลายเป็นปีโอมอนงง <laughs> อ่ะละครับน้องๆกล่องสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรพี่แม็กพร้อมไหมพี่แม็กจะตอบไหมพี่แม็กตอบว่า
เทลมอน
เทลมอนใช่หรือไม่ถูกต้องนะคะ
เย
เย้
้
ดีใจอะไรกัน
เฮ้ยทำไมมีกระดาษอะไรมาด้วยอ่ะ
มันเป็นอ๋อเป็นกระดาษดามหางเพราะว่าหางมันจะได้ไม่หักไง
มาอลังจ้ะ
ใช่เพราะว่าแบบนางเป็นแม่คือจะบอกว่านางอ่ะเป็นตัวเดียวเลยนะที่ออกมาแล้วเป็นร่างสมบูรณ์เลยตัวนี้นะคะก็คือเทลมอนคือความพิเศษของเทลมอนเนี่ยก็คือมาถึงปุ๊บเป็นร่างสมบูรณ์เลยไงคือไม่มีร่างเด็กๆแบบนี้นะประกอบเลย
เป็นแม่
มีความแน่นอยู่ระดับหนึ่งนะครับเวลาประกอบพวก figure พวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับแต่ชอบแบบเทลมอนร่างนี้มากเพราะว่าเหมือนแบบกำลังกระโดดลอยอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจะแซวร่างของเทลมอนนะฮะตลกอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างแรกเป็นแมวนะฮะเป็นเนียโคมอนแล้วก็กลายเป็นพลอตมอนเป็นหมาและจากหมาก็แปลงร่างเป็นเทลมอนเป็นแมวอีกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะเรียกเทลมอนว่าก็อตโตมอนใช่ไหมเพราะช่อง 9 สมัยก่อนใครดูช่อง 9 ก็จะเป็นก็อตโตมอนนะฮะแต่จริงๆแล้วมันมี 2 ชื่อคือชื่อของญี่ปุ่นเนี่ยคือเทลมอนนะครับแต่ว่าชื่อของฝั่งอเมริกาเนี่ยชื่อก็อตโตมอนจริงๆแล้วเป็นตัวเดียวกันจบไปแล้วนะครับกับ Data 1 และ Data 2 ซึ่งเป็นของภาคแรกส่วนตัว Data 3 เนี่ยเขาจะเป็นของภาค 2 Zero Two นะครับกับภาค 3 ก็คือ Digimon Tamer นั่นเองซึ่งตัวสะสม 8 ตัวในนี้ก็จะเป็นของภาค 2 และภาค 3 นะครับแต่จะมีของตัวภาค 1 มา 2 ตัวนั่นก็คือพาตามอนกับเทลมอนแต่ว่าว่าไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่าพาตามอนกับเทลมอนก็อยู่ใน Zero Two เหมือนกันนี่ไงซ้ำเก่งทำขายซ้ำเก่ง <laughs> แต่ซื้อไหมซื้อ <laughs> อันนี้นะครับเป็น Data 3 นะครับโอ้ยกล่องเป็นสีฟ้าสวยมากนะครับอันนี้เป็นติ๊กเกอร์ทองด้วยจริงๆแล้วสติกเกอร์ทองสติกเกอร์เงินแค่แยกล็อตการวางขายเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วผลิตจากที่เดียวกันไหมผลิตจากที่เดียวกันนะไม่ได้ต่างกันเลยตัวแรกนะครับได้เป็นพาตามอนแต่ว่าพาตามอนนะครับตัวนี้เขาจะแยกปีกมาให้เราประกอบนะครับแบบนี้เป็นน้องแบบร่างบินนะครับร่างบินก็คือจะต่างจากตัวของ
เป็นร่างบิน
Data 1นะครับเนี่ยเป็นพาตามอ นกล่องที่2เป็นวีมอนนะฮะพี่โกตอบถูกนะฮะช่วงนี้พี่โกก็บ้าดิจิมอนเหมือนกันแต่ว่าพี่โกจะชอบร่างแบบเขาเรียกว่าร่างอะไรร่าง ultimate เหรอพวกร่างเจ๋งๆร่างสีทอง
ตัวนี้แต่ถ้าเกิดตัวนี้ชอบนี้มากกว่าจีบีมอน
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ชอบร่างจีบีมอนมากกว่า
จีบีมอนเป็นร่างแรกนะครับของ
วีมอน
ใช่เป็นร่างเด็กร่างเด็กสิไม่ใช่ร่างทารกโอ้น่ารักมากมาดูกันว่าตัวนี้จะใช่ จีบีมอนไหม
มีหรอมีจีบีมอนออกมาด้วยหรอ
มีจีบีมอนด้วยเป๊ะมาก พี่โกเป๊ะมาก
แล้วมันมีร่างก่อนจีบีมอนอีกเหรอ
มันมีร่างก่อน จีบีมอนด้วยนะชื่อว่าจิโคมอนจิโกะก็แปลว่าเล็กๆไงจีบิก็แปลว่าเล็กแต่จิโกะเล็กกว่าก็จะเป็นจิโกมอนกับจีบีมอนแล้วก็มาเป็นวีมอน
ไม่ได้ถือแบบว่าถือดังโงะอะไรเงี้ยมาเหรอ
นี่ไงทำไมต้องถือดังโหดด้วยอ่ะ
เห็นในเกมมันชอบกินดังโงะ
จริงเหรอ
<laughs> อืม
ตัวนี้เป็นของแทมเมอร์ละ
เปเรมอนเหรอ
ไม่ใช่เป็นคู่แฝดกับเทเรมอนโอ้โหมีความแบบโอ้โหบล็อกมาดีเลย
ชื่ออะไรนะนางชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าโรบมอนล็อบปูมอนนะครับล็อบปูมอนน่ารักมากนะครับรึบเทลมอนมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นคนละท่ากันนะ
เนี่ยถ้าเกิดทำท่าเดียวกันมาก็ไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง
อ๋ออันนี้เป็นแบบกระโดดนะครับ มาแล้วอันนี้คือเทเรียมอนนะครับซึ่งตัวเทเรียมอนเนี่ยเขาจะเป็นคู่แฝดกับตัวร็อบมอนประกอบเลยนะครับ
ท่าเดียวกันไหม
ท่าเดียวกันแต่คนละฝั่งหรือเปล่าชูมือคนละฝั่งหรือเปล่าความแตกต่างของเทเรียมอนและร็อบมอนนะคะก็คือเทเรียมอนเนี่ยเขาจะมีเขาเดียวแต่ว่าร็อบมอนเนี่ยเขาจะมีสามเขาน่ารักเป็นเด็กคู่แฝดกันกล่องที่7นะครับว้าวมาแล้วหนูเคนเสียงลอยมาหนูเคนชื่ออะไรพี่แม็ก
วอร์มอนมะ
พอเราเป็นเด็กช่อง9เนี่ยเราก็จะเป็นวอร์มอนแต่ว่าจริงๆแล้วมันควรจะเวอร์มอนถูกไหมจริงๆแล้วมันคือเวอร์มอนแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กช่อง9ในยุคปี 2540 เราก็เลยกลายเป็นวอร์มอน แต่แบบน่ารักนะเป็นวอร์มอนที่จะอยู่ท่าไหนอยู่ท่านี้นะครับอยู่ท่านี้อยู่ท่านี้อุ้ยไม่ใช่ท่านี้อ๋อมันสามารถดัดได้ไงก็คือยืนได้2แบบนะครับจะยืนแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะยืนแบบนี้ก็ได้ได้หมดเลยน่ารักทั้ง2 แบบเลย
ยืนอย่างนี้อยู่เหมือนแมงป่องเลยอ่ะ
โอ้และกล่องสุดท้ายนะครับคือร่างแรกนะฮะกับร่างทารกนะครับของตัวเวอร์มอนนะครับ
ทำไมมีแค่สองคนเองอ่ะ
อะไรนะ
หมายถึงทำไมมีให้เป็นร่างเด็กแค่สองคนแค่เวอร์มอนกับวีมอน
จริงๆแล้วไม่ควรทำร่างเด็กด้วยควรเอาอามาดีมอนกับฮอกมอนมาจะได้ครบเด็ก 02 นี่คือเราต้องรอ Data 4 ซึ่งจะออกหรือเปล่าไม่รู้นี่นะครับตัวนี้ก็คือตัวลิฟมอนนะครับกับมิโนมอนนะครับน่ารักพี่ไบชอบมิโนมอนคือแบบน้องน่ารักมากเป็นแบบ
เหมือนมีผมปัดเป๋อะ
ใช่และอันนี้มันเป็นลูกโอ๊กใช่ไหมน่ารักและนี่นะครับก็คือทั้ง 24 แบบของ Digimon Adventure DigiColle Data 1 ถึง Data 3 นะครับก็จะมีทั้งตัวร่างทารกนะครับแล้วก็ร่างเด็กนะครับซึ่งน่ารักทุกแบบเลยเป็นไงบ้างครับน่ารักทุกแบบเลยใช่หรือเปล่าใครชอบตัวไหนหรือตัวไหนเป็นตัวโปรดของน้องๆก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างด้วยส่วน Digimon Adventure Last Evolution นะครับจะกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 16 กรกฎาคมนี้ ใครที่อยากจะติดตามความสนุกของดิจิมอน และผลงานการพากย์เสียงของพี่ไบค์ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามดูกันในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ วันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และยังมีคลิปสนุกอื่นๆของพี่ไบค์กดดูได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดติดตาม และกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด ใส่ไปเต็มเต็มสุด อาวุธพร้อมสับ
แล้วเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์เพลง
<laughs>